ทางเลยแม็ก
Head Bob off
เอออย่าลืมปิด head box ไปนะเดี๋ยวเมากัน
เมาส์มันไวไปนู้นเข้าไปอ่ะ
เมาส์มันเอาไว้เลยกูกูปรับ ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสาม
ไหนปรับอะไรบอกให้ปรับอะไร เอ ดับเบิลยู
head bob head bob ปิดก่อน head bob ปิดก่อน
Head bob ไหน ไม่อยู่ตรงไหน
วีวีซิงเปิดไหม
ซิงเปิดดิ
เดี๋ยวจริงไม่ก็มีปัญหาแล้วมันเกมนี้เฮีย อะไรคือ advance เลย
ฮัลโหลอ่าอ่า
ได้ ไหน head bob อยู่ไหนนุ
อันเด็กดิเกมเพลย์ข้างบน
โอ้ sound ก็ music ปกติ ไอ้
ลูเมนคือ
อะไรอะ
Field of view ไงคือการมอง
มองไกลๆเลยดีกว่า อันไหนมองไกลไหนมองใกล้อ่ะข้างหน้าหรือข้างหลัง
ไม่รู้แต่ถามกู
ไปเดี๋ยวกูท่านี้ละ กดจอยเกมยังไง
อ่ะสร้างแล้ว
โอ้ ชื่อว่า
ทรัคสาม
อ๋อนี่ เข้าได้นี่หว่ากดจอยทำ stream เลยเหี้ย easy
ตั้งชื่อว่าทรัคสามะ เกมมองไว
เหี้ยแม็กโปรเดบิชนบุคคลเลยเหี้ยกูนี่หว่าครับ โอ้ยเชี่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 ยโอ้โอ้กูจะอ้วก
ไม่ทันได้เล่น
ปิดไปเลย
เฮ้ยมีบุหรี่ด้วย
มึงกดกดหนึ่งกดหนึ่งเพื่อจุดบุหรี่เว้ยกดเอ้ยเอ้ยกดสองเพื่อดูดกดสามเพื่อเพียง
เดี๋ยวทำไมเสียงไอ้นู่น
แล้วเราทำทำทำไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะไม่รู้อะ
ที่ เดี๋ยวเปิดเสียงในเกมไหม
มามาพวกมาพวกปิดไมค์ในเกมมันเปิดทำไมใน Discord ก็มี ping พี่สามร้อยพี่ไหวไหม
ต้องปิดไมค์ตรงไหน
โอ้สามร้อยเลย
กด V กด V
กด V อ่ะ
ไม่ไม่พูดในเกมเหรอ
เหรอเหรอนี่ยังนี่ยัง
ไม่พูดเลยดิ
ไม่อ๋อเนี่ยปิดแล้วโอเคโอเคโอเค
X คืออะไร
เปิดแล้ว
กด V สัตว์กด V X คืออะไร
X คือการ emote หรืออะไรไม่รู้
กดอ๋อหนึ่งสองสามคือดูดูดิเหรอ อย่าเรียนเลยสิ
เอ้ไอ้ control คืออะไรอ่ะ
อ๋อ control แล้วมึง กดเมาส์ค้างเมาส์ซ้ายเมาส์ขวามันจะเป็นการการเลื่อนมือ
หนุ่มๆพร้อมหรือยัง แปลพี่ได้ป่ะ
มึงก็ปิดไมค์ดิใครเปิดหรอ
ไม่ได้เปิด
มึงเหรอ
มึงดิ
มึงอะแม็ก
กดเรียวเบอร์
กูไปอ่ะ
อ่าได้ไหม
ไม่
อ่าดีขึ้นปะ
ไม่มีละ
แต่ไม่ได้กูมึงอะปิดก่อนนะลูกกูได้เสียงมึงสองรอบอยู่
อันนี้เปิดเดี๋ยวปิด
มีไหม
ปิดนี่เปิด
นี่
โอเคมาเลยน้องๆเต็มตัวเราจะขึ้นไปสู่
ใครเป็นน้องมือสัตว์
เอาไอ้แก่ไปเร็วขึ้นมา
เดี๋ยวเก็บของไม่เก็บของเลย
เก็บอะไรมีของเลย
ก็ดิเตรียมของเตรียมเลยก่อน
เฮ้ย
แล้วเก็บยังไงอะ
กูเก็บจะหมด
กดเหล็กเลย
First class ทักเกอร์อีพาร์ค
ไม่เป็นไรวันนี้วันนี้พี่ไม่ขับไม่เป็นไร
ห้อง
จะเอาแคลนนั่นเข้ามาทำไมใครมันจะกดค้างทำไม
อ่ะอ่ะกูยิงกาแฟอะไรเหี้ย
เมื่อไรกาแฟกาแฟมีเยอะขนาดมันดรอปบ่อยๆ
ไหนตัวไหนมีอะไรเก็บไหม
ปิดปิดเพลงดิเฮีย
เอ็มทีบีเหรอ
ไม่ต้องพานะไม่ต้องพาเสร็จแล้วหมดแล้ว
บอลมีแฮลบอลพาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นไม้เก่า
จะเอาเอาไว้ไว้ไหนแม็ก
ฮะ
ไว้ไหนหรอ
อะไรไว้ไหน
ไม่รู้เห็นไหมมึงจะพาไปทำไมเฮีย
ไม่กินไอ้นั่นอะไรกินออกมา
กูพากาแฟสัตว์
โอ้พี่กินเถอะ
ไอ้เกดไอ้กินแบกมาเลย
แบกทำไม
เฮ้ยกูมีโล่เหี้ยโล่กัปตันอเมริกาเฮ้ยไปคุยเลย
อยู่ไหนไม่
ไปคนขับรถเข้ามาพร้อมยังพร้อมยัง
ไป
ไม่จะพร้อมมั้ง
ไปกูพร้อมแล้ว
เอาเพียงน้อง
นี่
ก็
<laughs> เปิดหน้าต่างขี้ด้วยเฮีย
แบบพี่เลยอะไรโห fuck bro
เชงกรส
ไม่แม็กเอาเบียร์เปล่าไปเบียร์เอาเบียร์กูเบียร์กู
ไหนเฮ้ย
เฮ้ยมึงเลิกขับก่อนดิพี่เบน
เอากูตกเฮีย
อะไรอ่ะ
กูตกรถ
ให้กูนั่งก่อนดิจะรีบขับไปไหนหรอ
เอาไม่บอกกูโดนเตรียมตัวกันแล้ว
ไอ้เหี้ยเบรกเบรกดิเบรกดิเฮ้ยเบรกดิเบรกดิเฮ้ยพี่พี่พี่ปิดไมค์ก่อนพี่
เบรกเบรกเฮนเบรกเฮนเบรก
เล่นไปเลย
ไปปิดแล้วปิดแล้ว
โอเคเราได้เราได้เบียร์แล้ว มึงไม่เป็นแม็กเอ้ยเอาเบียร์เอาเบียร์ไปมันต้องแบบนี้แม็กต้องแบบนี้นี่ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่
มันคืออะไรเนี่ย อ๋อนี่เหรอ
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เฮ้ยเห็นป่ะนี่เห็นป่ะนี่เห็นป่ะวิน
ไอ้เหี้ย
มองนะทางนี้ไปทางนี้โอเคป่ะไปทางนี้โอเค
ทำไงวะ
หยุดก่อนหยุดก่อนเอ้ยเอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนไปทางนี้
เออหยุดยังไงอะคลิก
มึงกดมึงกดเมาส์เมาส์ซ้ายเมาส์ขวาค้างอะไรมึงก็ขยับเดี๋ยวนี้หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน
โอเคโอเคกูเข้าใจ
หยุดก่อนไปทางนี้ไปทางนี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูกูเอาเบียร์ตั้งข้างๆให้มึงเนี่ยอย่าลืมดื่ม
แค่ถ้ามันมีตัวละครตัวอื่นมาเข้ามามันจะสนุกกว่านี้แก
ไม่เราเราสามารถแต่งได้อะเดี๋ยวมันสามารถแต่งหมวกแต่งอะไรได้อะเมียเก็บอยู่เอ้ย
เดี๋ยว
อะไรมึงไม่
นั่ง
เดี๋ยวไม่
ขึ้นอีกเหรอ
นั่งนั่งโอเคโอเคนั่งแล้วนั่งแล้ว
ไม่เคย ยังไม่นั่งอีกเหรอนั่งก่อนนั่งก่อน
เอากูเอากูหยิบใครมาวะเนี่ย
โอ้หมุนเก้าอี้ได้ด้วยดูกูหมุนเก้าอี้ได้อยู่
พี่นั่งเลยพี่พี่กดกด
เดี๋ยวกู
วี ทีพี่ กด วี เปิดแล้วก็ปิดอีกทีอ่ะ
อ่ะฮะ
อ่าลองพูดดูดิ
โอเคได้ยินไหม
โอเคไม่ละไม่ละ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ดู
มาแล้วเออโอเคสวย
กูกูหมุนเก้าอี้ได้ด้วย
โอ้ยไปฉันไป
แล้วมึงจะโชว์โชว์ทำไม
โอเค
มึงกดมึงลองกดเบอร์สองหนึ่งแม็กกดสองดูดิ
แย่กูดูดอยู่อะ ปุนปุนเลย
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือทางขับรถกลับบ้านจริงอะ
กว้างใส่แม่งเลย
เออหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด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 
โอ้
ตรงนี้นะ
ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูออกกูกูออกไปดูทางให้ไปนะพวกมึงตามมาเดี๋ยวพวกมึงตามมาเดี๋ยวกูออกไปเป็นคนดูทางให้
เฮ้ย
ได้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  เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูชนแม่งเลยที่นี่
ตามมามามา มามามา
พวกเราอยู่ไหนอ่ะ มันมีแบบให้ด้วยแต่ไม่รู้อยู่ไหนอ๋อนี่เหรอ
มันไม่กูเรารู้ด้วยซ้ำมันอยู่ตรงไหน
อ๋อนี่กูเห็นนะกูเห็นนะ
โอเคทางนี้น่าจะไม่มีอะไร
ตรงไป แค่ตรง
เฮ้ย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 รอรอรอ
แล้วเป้าหมายอยู่ไหนอะมันไม่บอกเลยนุ
ขับไปเรื่อยๆ
มันไม่บอกว่าหมายว่าทางออกอยู่ไหนอะ
โอ้
ขึ้นมายังขึ้นมาแล้ว
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวไปแล้วนะ เฮียกูกูกูขับรถเก่งว่ะเฮีย
นี่นุ
เอาเบียร์แล้วป๋องนี่
ดูทางนี่
เอา
เชี่ยต้องมองกูใหม่แล้วนุกูขับรถเป็นเก่งไอ้เหี้ย
ว้าว กูไม่รู้เรื่องเลยแบบเหมือนไม่มีประโยชน์เลย
มันมีทางอยู่แต่ว่า
เอ้ยแม่งเอาเบียร์เอาเอาเบียร์เปล่าเอาเบียร์เปล่า
ไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ตรงไหน
เป็นมองถนนให้กูด้วยไอ้เหี้ย มันคือป้ายอะไรนุนุลงไปดูป้ายหน่อย
เฮ้ยมึงจอดก่อนจอดก่อน เอสตูโรหก
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
หกห้า
ไปเลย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 
อ่าตรงเลี้ยวเลี้ยวขวา
ขึ้นมายังขึ้นมายัง
ไม่ไม่มีใครลงเลยซ้ำอ่ะไปเลย
แล้วกูเห็นใครข้างข้างล่างเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
นายตาฝาดเปล่า
เออนะข้างหน้ามันต้องไปดับไม้ป่ะเดี๋ยวไปเลยเลย
กูต้องไปทางไหน
อ๋อเนอะซ้าย
เออไปเลย ไปก่อนนะ
ซ้ายเหรอ ไปได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไปไม่ได้ปะไปไม่ได้ปะ
เว้ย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  ไปซ้าย นี่นี่มาเลยมาเลย
ได้เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ได้ได้แล้วได้ไหม
ได้เหรอตั้งไม้ก่อนดิ
เออได้แล้วเออมาเลยมาเลย
แม่ง reverse เกียร์แล้ว
เอ้ยนู่นซ้ายขวาซ้ายขวานู่น <laughs>
โอเค ที่ เกี่ยวเหมือนกูกูได้หัด แบบว่าเรียนขับรถใหม่ไอ้เหี้ย ไปได้ไหมไปได้
เออมาเลยมาเลย
กว่ารถพัง ชน
ชนเหรอยับเหรอยุบเหรอ
ยัง
ชนเพื่อนกันเองเนี่ย
เอาเลื่อนรถเปล่า
โอ้เฮียเลย
เลื่อนรถเปล่า
ไม่ไม่
ขึ้นมายัง
ไม่ไม่ลดไม่ลด
ขึ้นขึ้นมาแล้วบอกด้วย
กำลังขึ้นกำลังขึ้น โอเคไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยใครวิ่งอยู่อะ
คิดเอง
เฮ้ย
กู
ใครอะ
ไม่คิดเอง
ไปกิดไปกิด ไปกิดเนี่ย
ไปทำตรงนั้นอะ
มองทางอะพี่ระวังระวังมันมีมันมีหมีไม่ใช่เหรอต้องไป
ใช่ใช่มันมีหมี
บ้
เออเออ
แล้วทำอะไรกับหมี
มีอยู่ข้างหน้าไหม
อ๋อกูเจอเส้นทางแล้ว
อ๋อตรงนี้ตรงนี้อยู่ก่อนอยู่ก่อนเดี๋ยวไปไปถึงหน้าไปถึงไปไปก่อนอีกนิดนึงไปอีกนิดนึงไป
ก่อน
โอเคไปก่อนไปก่อน
เอ้ยมีที่ฟาร์ม
เดี๋ยวมันจะมี โอเคตรงนั้นอยู่เลยอยู่เลย นี่ก็ไปฟาร์มของก่อนไปฟาร์มของก่อน
เออไป
ไปพาของแล้วพวกมึงเดี๋ยวกูนี่ก่อน
ระวังระวังงูนะมันมัน
ระวังระวังงู
มีงูด้วยเหรอ ระวังโดนกัดแล้วเป็น snake man นะเหี้ย
เฮ้ย
scrap metal เอาไปทำไมอะ
นี่ไงนี่ไงมันมีมันมีของให้เปลี่ยนนี่นี่นี่มีเป็นตาอันหนึ่งเนี่ยไอ้นี่ของกูนี่นี่
ยังไงเพื่อนมันเป็นไอ้เนี่ย
โอ้หมวก
ไม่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 ตามไป
นี่
ไม่รู้กูไม่เคยขับจะถามกู
โอเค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  get ละ get ละ
มาดูกูแม็กดูกูดูกู
ฮะ
ดูกู
เอ้ย metal scrap นี่เอาไปด้วยนะ
เออเก็บเลย
เฮ้ย มันเลยเฮียแค่ขับรถก็รู้สึกความมันแล้วอ่ะ
มันมันมันเอาไว้ซ่อมได้เออเออเออกูเป็นไร
เออ
กูจับโยนได้ด้วย
แม็กแม็ก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตาย
จับโยนได้ด้วยไอ้สัตว์
โอ้นี่ไงสเปรย์สเปรย์หมีสเปรย์หมีเจอละ
จะจะเป็นหมีเหรอ
อะไรอะไรจะเป็นอะไรนะ
สเปรย์ฉีดหมี
ปีอะไรอะไรนะ
ไอ้คือ meat patty วะเฮีย
อ๋อไอ้นั่นเนื้อเราเอาไปย่างเอาไปย่างกินได้
ไอ้เฮียนี่มึงคืองูเหรอ กูดู มันคืองู
เคลียร์แล้วกูตายวะ
กูดูไม่ออกตะกี้เลยว่ามันคืองูไอ้สัตว์กูว่ากิ่งไม้
ก็บอกว่างู
แล้วฆ่างูได้ไหมดู
ฆ่าได้เปล่าได้ปืนแล้ววะ
เราเรามากินได้ป่ะ
อยากได้งูแล้ววะอยากได้ปืนแล้ววะ
ตายไหม
ไป
เอออย่าตายนะ
เกือบตาย
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูติดกูกูโดนกูโดนพิษเลยอะ
กูโดนเลยเหี้ยไง
เข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่ต้องไม่ต้องเข้ามา
เลือด มันหายไปมากกว่าครึ่งหลอดเลยเลือดกูเนี่ย
โดนกัดอะไรขนาดนั้นเลย
กูโดนไปสามครั้งอ่ะ
โดนที่อะไรขนาดนั้นอ่ะ
กูโดนครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองตอนที่มันฉกไอ้มินเนี่ยมันมันแบบฉกกูด้วยอ่ะแล้วก็ฉกไอ้นู่นแล้วก็ฉกกูด้วยทั้งหมดกูสามครั้งเลย
ไม่มียา
โดนโดนทำรัก
กูโดนไปสามครั้ง
ข้างข้างหน้ามียามาเดี๋ยวไปหายาไปขับรถเลย
เอ้ยนี่คืออะไรมิดปตี้กินแล้วได้เลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันมี
อย่ากินก่อนอย่ากินก่อนต้องย่างก่อนต้องย่างก่อน
ไม่
ไม่ไม่เดี๋ยวรถมีน้ำมันเปล่า
ไม่มีไม่มี
แล้วแล้วแล้วมันหลอดอาหารอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
มันมันไม่มันไม่มีหลอดอาหารกินแค่เป็นบัฟ
ไม่มีหลอดน้ำมันจริง
อ๋อเหรอ
มึงขับไปแต่เดี๋ยวหมดเดี๋ยวกูใส่เองนี่
เดี๋ยวกูขับเองไอ้สัตว์
นี่มีน้ำมันเอ้าขวดไอ้กล่องน้ำมันไปไหนแล้วใส่แล้วหายไปแล้ววะอะไร
ดูทางกูด้วยนะไม่ค่อยเห็นทางอ่ะ
เฮ้ยกล่องเบียร์กินเบียร์
เบียร์เบียร์บินพี่เบียร์บินเบียร์บินพี่เบียร์บินพี่เบียร์บิน
กู
เบียร์บินเบียร์บิน
เบียร์กู
เบียร์ไปแล้วเบียร์ไปแล้วเบียร์ไปแล้ว
บินจอดจอด
โย่ไม่อะ
ไอ้สัตว์ บินไปไหนอ่ะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ออกไปได้ไงก่อน
เบียร์หาย เดี๋ยวดู map แป๊บ
เดี๋ยวออกไปเอาเบียร์ไปนะมันหล่นไปไหนแล้ววะพี่
อ่าเดี๋ยวตรงไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวเจอทางแยกแล้วเลี้ยวซ้ายจะมี
เบียร์หายแล้ว
หายเลยเหรอ
ไอ้นี่มีมีมีอยู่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 
อยู่เลยที่เล่นมา
มึงไปเอาในตู้เย็นอ่ะไปเอาในตู้เย็น
เนี่ยเบียร์เบียร์ไหนนุ
ตู้เย็นตู้เย็น
ไม่ไม่ที่ตก
ไม่ได้ไม่ขีพายแล้วดูมันจอดรถได้คนเหี้ยเลย
มานุเดี๋ยว
ไม่ได้แม่เดี๋ยวกูช่วยมึงเดี๋ยวกูช่วยมึงไม่ไม่มึงมึงขึ้นไปเออเดี๋ยวกูหยิบมึงได้มามา
<laughs>
เดี๋ยวกูเดี๋ยวพี่อุ้มน้องเอง
ไหนที่ไหนไหนไม่เห็นมีเลยไอ้ cabinet ไอ้ชัด
อ้าว
อย่าเอาหมดนะกดกด Q กดกด Q drop มาอันหนึ่งบ่
กระโดด
เนี่ย
ฮะ
มานี่นี่เดี๋ยวกู drop ให้มา
คิวมัน drop ทั้งหมดอ่ะ
นี่เอาไป
ก่อนนึง
อ่าอันนี้ของเอาไป
ยี่
อันนี้อันนี้ของกูนะอย่ากินนะอันนี้ของกู
โอ้เยอะเยอะเลยสิโอ้ฟิน
เฮ้ยกูดูตั้งบุหรี่เด็กไม่ดื่มไม่กระทั่งเบียร์เฮียอาการหนักเลยกู
ของกูไปไหนอะเฮ้ย
เฮ้ยมันได้ buff อะไร buff แข็งแรงเหรอ
ไอของกูไม่เหลือแต่เบียร์เปล่าวะเนี่ยแตกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกินเบียร์ก่อน
ดื่ม
ไปแล้วทำดื่มแล้วจะมีแรงมากขึ้นหรือยังไงไม่เข้าใจ
เฮ้ยไม่ไม่บีบกระป๋องด้วยเฮีย
ทิ้งขยะด้วยอย่าลืมเนี่ยเอาทิ้งขยะกลางทาง
เฮียคนคนของคนคนดีเลย
อืมกูทิ้งมาแล้วไปเลย
ทิ้งไม่กลางทางด้วยเฮียกูจะเฮียเลย ซื้อต่อแม่งเลย
ไปเลย
โอ้ถ้าดื่มบุหรี่มันจะวิ่งไวเหรอ แล้วดื่มเบียร์มันจะยกของได้มากขึ้นเหรอยกของหนักเหรอคืออะไรอ่ะ
ไปข้างหน้ามีบ้านหน่อยเดี๋ยวไปอยู่ไปอยู่ข้างหน้าบ้านนั่นก่อน
เลี้ยวซ้ายนู่นมีเลี้ยวซ้ายไอ้ตรงบ้านอ่ะไปตรงบ้านเลย มันคืออะไรมันเขียนว่าทางออกอะ
โอเคเช็คเช็ค checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว
เขียนว่า station gas station
เฮ้ยเติมมันเติมน้ำมันได้ปะ
เฮ้ยมี ไม่มีไม่มีน้ำมันมี scrap เนี่ยเกี่ยว scrap เฮ้ยมีมี antidote ใครใครติดเชื้อเลยใครติดเชื้อ
ไอ้กูกูไอ้เหี้ยครึ่งหลอดแล้ว
เอาแม็กมาเอาไปเลยนี่
ไหนไหนไหน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเดี๋ยวกูกูตั้งไว้บนโต๊ะ
มันมีกี่อันอ่ะ
อันเดียวเดี๋ยวกูตั้งกูตั้งไว้บนโต๊ะนี่ตรงนี้นะ
ตรงไหน
อ่ะเอาเลย
มีอะไรไหม มีแค่เดียว
กูตั้งกูตั้ง เดี๋ยวไปไปดูอยู่มีมีกาแฟมีเพลงข้างใน
มันมีเพลงด้วยว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงได้ด้วย
ตั้งไหนนุ
โต๊ะโต๊ะข้างหลังอ่ะหาดู
ไหนอะ
นี่อ่ะ นี่ตาบอดนะมั้งมึงไงนี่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 
ใช่
นี่
โอ้
หยิบไปเลย
ฉีดเลยโอ้ไม่จิ้มเหมือนมึงจะฆ่าตัวตายไอ้เหี้ย เฮ้ยมันไม่เต็มอ่ะนุมันไม่หมดอ่ะ ไม่ได้เหลือนิดนึง
ไม่เป็นไรมันมีอยู่มันมีอยู่ข้างหน้ามีอยู่